หยุดประกาศว่าวันนี้คือวันฝันวันหนึ่ง
เฮีย เพลงทิ้ง หรือได้รางวัลพระพิฆเนศเนี่ยเขาเพิ่งประกาศออกไปในโทรทัศน์ตะกี้เนี่ย รางวัลพระพิฆเนศอะไร ไม่เห็นรู้จักเลย ผมคิดในใจ นั่นเป็นเสียงของน้องสาวที่โทรทางไกล ในค่ำคืนหนึ่งของเดือนพฤษภาคมในปีต่อมา 2539 จากกรุงเทพมหานคร รู้สึกดีใจแต่ก็ไม่แน่ใจว่ากำลังดีใจกับอะไรแน่ ทั้งๆที่น้องสาวเขาก็พยายามอธิบาย จนวันรุ่งขึ้น พี่สาวแฟกข่าวหน้าหนังสือพิมพ์มาให้อ่าน จึงค่อยเข้าใจมากขึ้น พระราชทาน โอ้ย นี่เราได้รับรางวัลจากในหลวงหรือเนี่ย ฝันไปหรือเปล่า ไม่อยากจะเชื่อเลย คงไม่ต้องพูดเลยนะครับว่า พวกเราชาวไทยมีความรู้สึกยังไงกับพระมหากษัตริย์ของเรา เพื่อนๆเคยพูดอยู่บ่อยๆว่า เพลงทิ้งเป็นเพลงอมตะ มันเป็นเกียรติต่อวงตระกูล เหมือนกับเราได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ให้กับประเทศชาติอย่างนั้น ทำอะไรยิ่งใหญ่หรือไม่ ผมไม่รู้ละ รู้แต่ว่าการได้เข้าวัง เพื่อรับรางวัลพระราชทานจากพระเทพ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผม สำหรับนักดนตรีสมัครเล่นอย่างผมได้รางวัล กลับบ้านผมก็รีบยื่นให้แม่ทันที เพราะอยากจะเห็นท่านยิ้มอย่างนั้นอีกครั้ง แต่แม่ก็บอกปัดกลับมาว่า ไม่เอา เอาไปทำไมนี่ แม่เราก็เป็นคนอบอุ่นอย่างเย็นชาของท่านอย่างนี้แหละ น่ารักดี ย้อนคิดกลับไปถึงความรู้สึกแย่ๆที่เคยมีให้กับ RS ตอนที่ถูกฉีกสัญญา วันนี้ผมได้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่มากบทหนึ่ง ทำดีได้ดี ชาวพุทธเราพูดกันเป็นประจำ ผมเข้าใจความหมายมันแล้ว เข้าใจดีด้วยเถอะ เงิน3 ล้านที่ขาดทุนไปกับการทำอัลบั้มแรก ผมได้กลับมาแล้ว ความดีที่ทำไป ผมได้กลับมาแล้ว ใครมีเงินที่ไหนก็มาซื้อรางวัลนี้ไม่ได้ ถ้าให้ผมเลือกระหว่างเงิน3 ล้าน กับรางวัลพระพิฆเนศทำนองเพลงยอดเยี่ยมประจำปี ซ้ำยังไปรับจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในวัง ฟังไปแล้วก็อย่าหมั่นไส้ผมนะครับ ผมอาจจะกำลังปลอบใจตัวเองอยู่ก็ได้ ผมขอเลือกรางวัลพระพิฆเนศ ทำไมล่ะ3 ล้านใช้ไปสักวันมันหมด แต่รางวัลนี้กับเราไปตลอดชีวิต ถึงจะทำหายก็ไม่มีใครมาเอาไปได้ ความรู้สึกที่ดีๆ ความภูมิใจ ความมั่นใจในตัวเอง กล้าคิดกล้าทำ กล้าได้กล้าเสีย โดยยึดหลักธรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ผมว่าผมได้กลับมามากกว่า 3 ล้านซะอีก ก็จากบทเรียนนี้แหละครับ ที่ทำผมเปลี่ยนความรู้สึกที่มีให้กับ RS จากลบเป็นบวก ถ้าทางบริษัทไม่เอาเพลงนี้ให้คุณแหม่ม กับคุณอริสมันไปร้อง ผมจะได้มาไหม รางวัล ดังนั้นเชื่อเถอะครับทำดีย่อมได้ดี เพียงแต่ว่าเราอย่าไปใจร้อนกับมัน อย่าไปเร่งด่วนหวังผลกับมัน ทำดีแล้วปล่อยวางมันไป รู้ว่าตัวเองทำดีก็พอ ทำดีกับตัวเอง ทำดีกับคนอื่น เปลี่ยนคำพูดสักนิดหนึ่ง จริงใจกับตัวเอง จริงใจกับคนอื่น จากนั้นอย่าไปจริงจังกับผลลัพธ์ที่ได้กลับมา มั่นใจได้ว่าผลลัพธ์ที่กลับมาจะต้องเป็นผลลัพธ์ที่ดี เพียงแต่มันอาจจะไม่ใช่วันนี้ หรือพรุ่งนี้ มันอาจจะกลับมา 5 ปี 10 ปี 20 ปีให้หลัง เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่มันมาแน่นอน ยังมีอีกครับ ในปีเดียวกันนี้แหละ พวกสมายบัฟก็ยื่นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งให้ผม แล้วบอกว่าอันนี้เป็นของผม เพลงฟ้ายังฟ้าอยู่ ก็ได้รับรางวัลเพลงยอดเยี่ยมประจำปี 1996 2539 ของ Smile Awards ชัยโย
ภาพฝันเป็นจริงชนะภัยทุกสิ่ง ทุกพรจากฟ้า เติมดวงใจด้วยรักและเมตตา
พรจากฟ้า บันดาลให้ใจมันพรสวรรค์ เริ่มจุดประกายให้ความหวัง เกิดสร้างสรรค์ สักวันภาพฝันนั้นเป็นจริง